สวัสดีครับที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของความช่วยเหลือที่ทางมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการได้ส่งต่อความช่วยเหลือไปให้กับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการต่างๆนะครับที่ได้ลงทะเบียนกับทางมูลนิธิเอาไว้ในแต่ละเดือนนะครับซึ่งความช่วยเหลือก็จะมีหลากหลายเลยนะครับเช่นเป็นนมผงอันนี้จะเป็นสำหรับเด็กที่เป็นเด็กยากไร้แล้วก็เป็นเด็กปกติแต่ว่าแม่เนี่ยอาจจะไม่มีน้ำนมนะครับหรือว่าโตเกินกว่าวัยที่จะดื่มนมแม่นะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเป็นนมผงก็จะเห็นนะครับว่ามีหลากหลายยี่ห้อนะครับเช่นนมตราหมีนมดูเม็กซ์นะครับบางคนนี่ก็เป็นสูตรของเด็กที่แพ้นมวัวด้วยนะครับซึ่งความช่วยเหลือต่างๆที่เราส่งไปสำหรับน้องๆเด็กๆเนี่ยเราก็จะมีการลงทะเบียนน้องๆที่ขอรับความช่วยเหลือโดยคุยกับผู้ปกครองนะครับว่าน้องๆเขาใช้นมสูตรอะไรเพื่อที่เราจะได้ส่งต่อไปได้ถูกต้องนะครับเช่นเดียวกันกับทางแพมเพิร์สนะครับแพมเพิร์สอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการส่งให้เด็กนะครับแล้วก็เราก็คุยกับพ่อแม่ว่าเขาใช้ไซส์อะไรอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสำหรับไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการหรือว่าจะเป็นคนพิการที่เป็นในวัยผู้ใหญ่ที่เราส่งความช่วยเหลือไปต่อเนื่องนะครับเช่นที่จะเป็นนมแล้วก็อาหารเหลวที่เป็นสูตรทางการแพทย์นะครับอย่างตรงนี้เราก็จะเห็นมีทั้งนมแพนมีทั้งแบรนเดล่านะครับมีนมของสำหรับผู้ใหญ่ที่เป็นเบาหวานด้วยส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆแล้วก็ผู้ใหญ่พิการติดเตียงนะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องได้รับประทานอาหารเหลวนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นอาหารเสริมอย่างเช่นพวกซีรีแลกนะครับอันนี้เราก็มีส่งไปแล้วก็จะมีแพมเพิร์สสำหรับผู้ใหญ่ที่เราส่งไปให้บรรดาคนที่ลงทะเบียนกับเราทั้งหมดนี้เนี่ยเราได้มีการสำรวจความต้องการของแต่ละเคสเพื่อที่จะจัดส่งสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคไปได้เหมาะสมกับความต้องการอย่างไรก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณแล้วก็บางท่านก็ส่งมาเป็นสิ่งของนะครับบางท่านส่งมาเป็นนมส่งมาเป็นอาหารเหลวก็มีนะครับมาที่มูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการอย่างต่อเนื่องทำให้เราสามารถที่จะส่งต่อความช่วยเหลือไปยังผู้ที่ขาดแคลนนะครับซึ่งผู้ขาดแคลนเนี่ยอาศัยอยู่ทั่วประเทศเลยทุกเดือนเราก็มีการรวบรวมสิ่งของนะครับแล้วเราก็จัดส่งไปทางไปรษณีย์ด้วยก็อันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับแล้วก็สำหรับ ท่านที่ประสบความเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ขาดแคลนหรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆพิการหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ พิการติดเตียงใดๆก็ตามนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาทางมูลนิธิเพื่อขอรับความช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันผ่านทาง inbox ของ Facebook Page มูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการครับส่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะสนับสนุนกิจกรรมการส่งมอบนมผงไปยังน้องๆเด็กยากไร้ท่านสามารถที่จะส่งต่อความช่วยเหลือมาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 157 316 3431 หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับ หรือหากท่านต้องการที่จะสนับสนุนเป็นอาหารเหลว หรือว่าจะเป็นนมทางการแพทย์นะครับ ไปให้กับทางเด็กๆ น้องๆ พิการติดเตียง หรือว่าผู้ใหญ่พิการนะครับ ท่านสามารถที่จะส่งมอบความช่วยเหลือนะครับ มาได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 007 026 3094 ชื่อบัญชีมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการ หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับ ขอบคุณมากครับ